เข้าสู่ช่วง Bizline กันนะครับมาติดตามประเด็นเด่นทางด้านเศรษฐกิจทั้งหมด 3 ข่าวนะครับมีเรื่องอะไรกันบ้างมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยครับ มาที่การปรับขึ้นค่าเรือโดยสารนะครับโดยทางกรมเจ้าท่าได้ออกประกาศแจ้งว่าบริษัทเรือด่วนเจ้าพระยาจำกัดได้ประกาศปรับขึ้นราคาค่าโดยสารเรือโดยสารในแม่น้ำเจ้าพระยาทุกประเภท1บาทนะครับตั้งแต่วันที่14มีนาคมหรือว่าวันนี้เป็นต้นไปครับทำให้อัตราค่าโดยสารเรือในแม่น้ำเจ้าพระยาเปลี่ยนแปลงก็คือเรือประจำทางทุกท่าจาก7บาท9บาท11บาทนะฮะปรับเพิ่มขึ้น1บาทนะครับกลายเป็น8บาท10บาทแล้วก็12บาทเรือด่วนธงส้มนะฮะจาก13บาทเป็น14บาทครับส่วนเรือด่วนธงเหลืองจาก18บาทเป็น19บาทและเรือด่วนธงเขียวจาก18บาทและ30บาทเป็น19บาทและ31บาทครับ ขณะที่ทางคุณชวลิตเมธยะประภาสเจ้าของและกรรมการผู้จัดการบริษัทครอบครัวขนส่ง 2002 จำกัดผู้เดินเรือคลองแสนแสบก็บอกว่าตั้งแต่วันที่15มีนาคมนี้บริษัทก็จะปรับราคาเช่นกันนะครับโดยค่าโดยสารเรือคลองแสนแสบจะปรับขึ้นทุกระยะอีกประมาณ1บาททำให้ค่าโดยสารจาก7บาทจนถึง17บาทเพิ่มเป็น8บาทจนถึง18บาทขณะนี้ได้มีการติดประกาศตามท่าเรือต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับโดยราคาน้ำมันดีเซลณวันที่12มีนาคมอยู่ที่22บาท29สตางค์ก็เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดนะครับก็คือหากราคาน้ำมันดีเซลมากกว่า21บาทติดต่อกันภายใน7วันและใช้เวลาประกาศอีก3วันรวมเป็น10วันสามารถประกาศขึ้นค่าโดยสารได้ซึ่งบริษัทก็จะเริ่มปรับตั้งแต่วันที่15มีนาคมนี้ก็คาดว่าน่าจะไม่มีผลกระทบกับผู้โดยสารครับ มาที่การแก้ไขปัญหาซิมดับกันนะครับโดยทางเลขาธิการกสทช.คุณถากรตันทสิทธิ์ก็บอกว่าผู้ที่สามารถใช้คลื่นความถี่900เมกะเฮิรตซ์ก็คือผู้ที่ชำระการประมูลคลื่นเท่านั้นนะครับและต้องนำมาชำระเงินค่าคลื่นความถี่ซึ่งขณะนี้ทาง True Move H ได้ทำการชำระเงินค่าใบอนุญาตประมูลคลื่นความถี่900เมกะเฮิรตซ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยกสทช.จะนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมนะครับคาดว่าจะออกใบอนุญาตให้ True Move H ได้ในวันที่15มีนาคมแล้วก็จะทำให้เที่ยงคืนของวันที่16มีนาคมสัญญาณโทรศัพท์ 2G ในเครือข่าย AIS เกิดปัญหาซิมดับนะครับและไม่สามารถใช้บริการได้ในระบบ 2G โดยเพื่อให้ผู้ใช้บริการเดิมใช้บริการต่อไปได้นะครับก็มีการเสนอให้เวลา AIS และ TOT เข้าร่วมภาคีในการแก้ไขปัญหาซิมดับช่วงเปลี่ยนระบบเพื่อไม่ให้กระทบต่อผู้ใช้บริการ 400,000 เลขหมายของ AIS ที่ยังไม่โอนย้ายและ 2 จนถึง 300,000 เลขหมายนะครับที่เครือข่ายไม่ครอบคลุม TrueMove H ได้เสนอให้เวลา 3 เดือนในการร่วมมือกันแก้ไขปัญหาโดยให้ใช้คลื่นความถี่ส่วนหนึ่งโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเพื่อให้ผู้บริการใช้ได้จนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนะครับเพื่อบรรเทาปัญหาและ True วางโครงข่ายครอบคลุมแล้ว 97% ทั่วประเทศซึ่งหาก AIS ไม่รับข้อเสนอนี้ก็จะส่งผลทำให้ซิมดับทันทีครับ เลขาธิการสภาพลังงานโลกนายคริสตอฟเฟก็บอกว่าแม้ราคาน้ำมันดิบเบรนท์ทะเลเหนือจะฟื้นกลับมาอยู่ที่ระดับ 40 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแต่ว่าคาดว่าเป็นเพียงการฟื้นระยะสั้นๆเท่านั้นเนื่องจากว่าปริมาณน้ำมันยังคงล้นเกินความต้องการของตลาดซึ่งคาดการณ์กันนะครับว่าในช่วงเวลาที่เหลือของปีนี้ราคาน้ำมันโลกจะอยู่ที่ 40 จนถึง 60 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลขณะที่รายงานจับตาสถานการณ์พลังงานประจำปีของสภาพลังงานโลกนะครับก็บอกว่าบรรดาผู้นำภาคพลังงานทั่วโลกส่วนใหญ่กังวลเกี่ยวกับปัญหาราคาสินค้าโภคภัณฑ์ล่วงหน้าและผลกระทบต่อเนื่องจากภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวแล้วก็บอกว่าอุตสาหกรรมพลังงานกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่และนวัตกรรมถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นอย่างมากนะครับสำหรับทุกภาคส่วนของอุตสาหกรรมอย่างเช่นรูปแบบธุรกิจเทคโนโลยีและการออกแบบทางด้านการตลาดครับ เอาละครับมาต่อกันที่ปัญหาภัยแล้งกันบ้างนะครับถือว่าเป็นวาระระดับชาตินะครับรายการ The Biz เศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลกนะครับก็จะตามติดเรื่องนี้ตลอดทั้งสัปดาห์ในแง่มุมของปัญหาภัยแล้งนะครับว่าจะกระทบต่อประเทศไทยมากน้อยแค่ไหนอย่างไรกันบ้างนะครับวันนี้จะมาเริ่มต้นกันที่ตอนแรกสำหรับนิคมอุตสาหกรรมบ้านว่านะครับเขามีการเตรียมความพร้อมรับปัญหาภัยแล้งอย่างไรกันบ้างนะครับไปตามจากรายงานครับ
ข้าวที่ว่าตั้งท้องยังพอรอดแต่หลังจากนี้ 3-4 วันค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่ตอนนี้เอาอุปโภคบริโภคก่อน
พอเราเวียดนามก็จะมีการมาตรการจับมาตรการสั่งอะไรอย่างเงี้ย
คนงานเร่งขุดเจาะบ่อขุดน้ำดิบจากแม่น้ำเจ้าพระยาเฟส1ในนิคมอุตสาหกรรมบ้านว่าไฮเทค เพื่อให้มีความลึกกว่าเดิมจากระดับ 4.2 เมตร ให้เป็น 6.9 เมตรสำหรับกักเก็บน้ำให้ได้เพิ่มมากขึ้นในช่วงหน้าแล้ง ซึ่งความลึกนี้จะเท่ากับเฟส 3 ส่วนเฟส 2 ยังคงเท่าเดิมอยู่ที่ 5.7 เมตร
เราเล็งเห็นถึงความที่เกิดภัยแล้งที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ก็เลยปรับปรุงเฟส1นะครับ ให้ได้ความลึกเท่ากับ 6.90 เมตร เท่ากับโรงสูบน้ำที่ 3 ในส่วนนี้การก่อสร้างนี่ได้ดำเนินการได้ประมาณ 50% แล้วนะครับ จากการก่อสร้าง เราเริ่มก่อสร้างมาเมื่อเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมานะฮะแล้วก็กำหนดแล้วเสร็จของเราจะแล้วเสร็จประมาณวันที่ 31 มีนาคมของปีนี้นะครับ
นิคมอุตสาหกรรมบ้านว่าไฮเทค มีพื้นที่ทั้งหมด 2,379 ไร่ ระบบน้ำประปาแม่น้ำเจ้าพระยาสามารถจ่ายน้ำได้ 21,000 ลูกบาศก์เมตรต่อไร่ต่อวัน จากการลงพื้นที่สำรวจระดับน้ำดิบที่สูบเข้ามาพบว่ายังคงปกติ เพียงพอต่อความต้องการใช้ของทั้ง 132 โรงงาน ปริมาณ 18,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน จากที่สามารถสูบได้ 40,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน
ในส่วนนี้เป็นช่องทางน้ำเข้าเฟสที่ 3 ของเราซึ่งมีความลึกทั้งหมด 6.90 เมตรนะครับ ซึ่งดูจากตัวเลขด้านล่าง ระดับน้ำตอนนี้จะอยู่ที่ 0.9 โดยประมาณก็คือ 4.90 นะครับ ก็คือจากพื้นขึ้นมา ระดับน้ำขณะนี้ก็ถือว่าไม่แรงนะครับ เพราะว่าความลึกของเฟสนี้มันลึกทั้งหมด 6.90
ก่อนจะส่งไปยังโรงงานเพื่อการผลิต น้ำที่สูบมาจะเข้าสู่กระบวนการกรองผ่านเครื่องกรอง 24 ชั่วโมง
สำหรับขั้นตอนที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือการกรองน้ำค่ะสำหรับน้ำที่ได้มานะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ก็จะเข้าไปอยู่ในส่วนของบ่อรวมตะกอนนะคะ หลังจากนั้นก็จะลงมาที่บ่อตกตะกอนค่ะ ก่อนที่จะมีการกรองทรายนะคะ และหลังจากนั้นค่ะ ก็จะลงมาสู่บ่อพักน้ำนะคะ หรือว่าบ่อเก็บน้ำนะคะ ก่อนที่จะมีการแจกจ่ายไปยังกว่า 100 โรงงานในนิคมอุตสาหกรรมค่ะ
จากภาวะภัยแล้งในปี 2558 ทำให้นิคมมีประสบการณ์และเตรียมรับมือมากขึ้น ไม่เพียงแต่การเตรียมกักเก็บน้ำเท่านั้น แต่มีการทำงานร่วมกับกรมชลประทานอย่างใกล้ชิด อย่างไรก็ตามนิคมแห่งนี้ก็ถือเป็นพื้นที่เสี่ยงต่อภัยแล้ง เนื่องจากเกือบ 100% รับน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาโดยตรง ประกอบกับกำลังจะสร้างโรงไฟฟ้าภายในนิคม ทำให้มีความต้องการใช้น้ำเพิ่มขึ้นอีก 20,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน
เราจะสูบน้ำดิบจากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ซึ่งห่างไปจากนิคมประมาณ 600 เมตรนะครับ สูบน้ำแล้วก็มาผลิตที่โรงผลิตน้ำประปาในนิคมนะครับ โรงสูบนี้สามารถผลิตน้ำประปาได้ทั้งหมดประมาณ 40,000 ลูกบาศก์เมตร ต่อวันนะครับ แต่การใช้น้ำจริงก็ประมาณ 18,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวันในทั้งนิคมนะครับมีผู้ประกอบการก็ มีข้อสงสัยนะฮะข้อเป็นห่วงในเรื่องภัยแล้งเหมือนกันก็สอบถามเข้ามาที่เรานะฮะแล้วก็มีการเตรียมว่าจะมีการจัดประชุมนะฮะใน
นอกจากนั้นนิคมอุตสาหกรรมที่จะต้องติดตามอย่างใกล้ชิด เช่นนิคมอุตสาหกรรมบางปะอิน นิคมอุตสาหกรรมสหรัตนนคร ที่อยู่ในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา อาจจะได้รับผลกระทบจากน้ำในเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์ สำหรับนิคมในภาคตะวันออกนั้น โดยเฉพาะจังหวัดระยอง สถานการณ์ภัยแล้งไม่น่าเป็นห่วง เนื่องจากฤดูฝนที่ผ่านมาสามารถกักเก็บน้ำได้ในปริมาณมาก อย่างไรก็ตามการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ได้เตรียม3มาตรการรับมือภาวะภัยแล้งในปี 2559 ที่คาดว่าจะรุนแรงกว่าปีที่ผ่านมา ประกอบด้วยมาตรการการนำน้ำที่ใช้แล้วมาใช้ใหม่ มาตรการการจัดหาแหล่งน้ำบาดาลสำรอง มาตรการการนำน้ำจากแหล่งน้ำพื้นที่ใกล้เคียง มาเสริมให้กับนิคมอุตสาหกรรมต่างๆ โดยนิคมอุตสาหกรรมภาคเหนือ จังหวัดลำพูน นับว่ามีความเสี่ยงที่จะได้รับผลกระทบจากภัยแล้งมากกว่าพื้นที่อื่น พดุงพลปาแก้วถ่ายภาพยุพาพรพกานนท์ อมรินทร์ทีวี รายงาน
ข้าวที่หวังตั้งท้องยังพอรอด แต่หลังจากนี้ 3-4 วันค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้เอาอุปโภคบริโภคก่อน
พอเราวิทย์น้ำก็จะมีการมาตรการจับมาตรการสั่งอะไรอย่างเงี้ย
มาปิดท้ายกันที่ Agenda ข่าวเศรษฐกิจรอบวันกันนะครับว่าวันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ
9 นาฬิกาการประชุมเชิงปฏิบัติการซ้อมแผนรองรับสภาวะฉุกเฉินด้านพลังงานของประเทศประจำปี 2559 ณ ศูนย์ Energy Complex อาคาร B 9 นาฬิกา 30 นาทีรองนายกรัฐมนตรีนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ปาฐกถาพิเศษในงานโครงการสานพลังประชารัฐสร้างเศรษฐกิจฐานรากขับเคลื่อนการพัฒนาเกษตรกรและภาคเกษตรกรรมสู่ความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนณศูนย์แสดงสินค้าการประชุม Impact
ทั้งหมดก็คือรายการ The Biz เศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลกนะครับกลับมาติดตามได้ใหม่วันพรุ่งนี้เวลา 7:20 น.นะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ